สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ID Podcast Podcast ที่จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะคะ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราจะมาพูดนะคะ ก็เป็นเรื่องราวในรายการ Girl Planet 999 นะคะ แล้วก็วันนี้เองนะคะ ก็มีการประกาศผลนะคะ TOP9 เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะ เรียกได้ว่าอันดับเนี่ยก็คืออย่างที่เราเคยบอกไปในหลาย ๆ ครั้งที่เราทำคลิปเกี่ยวกับ Girl Planet นะคะว่าอันดับก็คือไม่นิ่งเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็มีหลายคนนะคะที่แบบว่าเป็นตัวเต็งของรายการ แล้วเราเนี่ยก็คิดว่าน่าจะติด TOP9 เนี่ยก็หลุดไปนะคะ แล้วก็มีอีก 2 คนนะคะที่เหมือนว่ายังไม่เคยติด TOP9 นะคะ ก็แบบว่าครั้งนี้ก็สามารถติด TOP9 ได้นะคะนี่แหละค่ะเราก็ไม่สามารถคาดเดากับอันดับได้เลยนะคะสำหรับอันดับที่ 9 นะคะ ในรายการก็คือยองอึนนั่นเองนะคะสำหรับยองอึนเราก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับยองอึนเรียบร้อยแล้วนะคะ เธอเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็น all rounder ก็ว่าได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่สามารถทำได้ทุกตำแหน่งจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้องแรปแล้วก็เต้นนะคะ หรือว่าเสน่ห์บนเวทีของเธอเนี่ยนะคะ รวมทั้งความน่ารักสดใสของเธอนะคะ แล้วก็หลายๆคนนะคะ ก็มองยองอึนว่าถ้าติดหนึ่งใน TOP9 เนี่ยแล้วก็ได้เดบิวต์เป็นสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปเนี่ย เธอก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่มี skill ของวาไรตี้ดีมากๆเลยนะคะ ก็น่าจะไปสร้างสีสันให้กับวงได้ประมาณนี้นะคะสำหรับยองอึนก็ครั้งนี้นะคะ เธอก็สามารถติด TOP9 ได้นะคะ แล้วก็อยู่ในอันดับที่ 9 นั่นเอง แล้วก็อันดับที่ 8 นะคะ คนนี้นะคะ ฝูย่าหนิง ถ้าพูดถึงฝูย่าหนิงนะคะ หลังๆมาเนี่ยเธอเริ่มที่จะมีฐานแฟนคลับที่เยอะขึ้นมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะมีการตั้งกระทู้พูดถึงรายการเนี่ยก็จะพูดถึงย่าหนิงอยู่เยอะพอสมควรนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เธอก็ทำได้แล้วนะคะ ก็ติดอันดับที่ 8 ไปนะคะในครั้งนี้แล้วก็เธอเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจนะคะ แล้วก็มีลุค fierce ๆให้เราได้ติดตามกันนะคะสำหรับย่าหนิง แล้วก็อย่างใน mission ล่าสุดนะคะ ในเพลง Snake เนี่ยเธอก็สามารถถ่ายทอดอารมณ์เพลงอะไรต่างๆ นานาออกมานะคะทำให้ครั้งนี้เนี่ยเธอได้รับคะแนนโหวตไปนะคะแล้วก็ได้อยู่ในอันดับที่ 8 นะคะ ก็ดีใจกับแฟนคลับของฟูย่าหนิงด้วยนะคะ แล้วก็อีกคนนึงนะคะ อันดับที่ 7 นะคะ ก็คือชานะนั่นเอง ถ้าพูดถึงชานะนะคะ เราเพิ่งทำคลิปเกี่ยวกับเธอไปเมื่อวานนี้เองนะคะ ว่าเธอเนี่ยอาจจะมาเป็นม้ามืดที่จะได้เดบิวต์หรือเปล่านะคะ แต่ว่าอันนี้เธอก็ติดไปเลยในอันดับที่ 7 นะคะสำหรับชานะ ถ้าพูดถึงชานะนะคะ เธอก็เป็นคนที่มาในสายของ vocal นะคะ ก็เสียงร้องก็ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ น่าจะเป็น vocal อีกคนหนึ่งที่ดีมากๆเลยในรายการนะคะ เธอก็เป็นผู้แข่งขันชาวญี่ปุ่นนะคะ ที่หลายๆคนก็มองว่าเธอเนี่ยมีหน้าตาเหมือนชาวเกาหลีเลยนะคะ หลายๆคนก็สับสนว่าเธอเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีกันแน่นะคะ แต่ว่าชานะเนี่ยก็คือเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ แล้วครั้งนี้นะคะ เธอก็สามารถติด top 9 ได้นะคะ แล้วก็ติดในอันดับที่ค่อนข้างสูงพอสมควรนะ ก็คืออันดับที่ 7 เลยนะคะสำหรับชานะ แล้วก็อีกคนนึงนะคะ อันดับที่ 6สำหรับอันดับที่ 6 ถ้าพูดถึงว่าค่อนข้างตกใจนิดนึงนะคะสำหรับยูรินะ เพราะว่าปกติเนี่ยยูรินะนะคะอยู่อันดับที่สูงมากๆเลย แต่ว่าครั้งนี้นะคะตกลงมาที่อันดับที่ 6 นั่นเองนะคะสำหรับยูรินะผู้เข้าแข่งขันชาวญี่ปุ่นนะคะยูรินะถือว่าเป็นคนหนึ่งที่หลายๆคนนะคะก็มองว่ายังไงยูรินะก็น่าจะได้เดบิวต์แน่ๆ น่าจะเป็น1ใน9ที่ได้เดบิวต์ประมาณนั้นเลยนะคะ ด้วยความที่ว่าฐานแฟนคลับเธอค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วเธอเนี่ยก็มีชาวเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยก็ชื่นชอบเธอเยอะนะคะยูรินะ แล้วก็ถ้าพูดถึงว่าอันดับตอนนี้เนี่ยก็เหมือนว่าอยู่กลางๆนะคะ ก็ยังแบบว่ายังไม่รู้เลยว่าจะมีในรอบ final เนี่ยเธอจะตกหรือว่าอันดับจะสูงขึ้นประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ แล้วก็มาที่อันดับที่ 5 นะคะสำหรับยูจินนั่นเองยูจินนะคะก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่ใน top 9 มาโดยตลอดนะคะ แต่ว่าอันดับก็แบบว่ามีขึ้นขึ้นลงลงมาตลอดนะคะ ให้เราได้ลุ้นกัน แต่ว่าอันดับตอนนี้นะคะก็ยังเป็นอันดับที่กลางๆอยู่นะคะ เราก็ไม่สามารถเดาได้เลยเหมือนกันเลยกับยูรินะนะคะว่าอันดับในรอบ final ของเธอเนี่ยจะขึ้นหรือจะลงนะคะสำหรับยูจิน แล้วก็ถ้าพูดถึงซีนในรายการเรามองว่ายูจินเป็นคนหนึ่งที่ได้ซีนค่อนข้างดีนะคะ หลายๆ ครั้งเนี่ยก็มีคนชื่นชมเธอ แล้วก็ในซีนของรายการเนี่ยจะเป็นการที่เธอแบบว่าช่วยเหลือเพื่อนๆในรายการประมาณนี้นะคะ แล้วผู้แข่งขันหลายๆ คนเนี่ยก็ชื่นชอบยูจินประมาณนี้นะคะ เธอก็จะได้ซีนที่เรียกว่าซีนนางฟ้าอยู่พอสมควรนะคะ แล้วก็ได้มาในอันดับที่ 5 นะคะ ยังไงก็อย่าลืมโหวตให้ยูจินกันด้วยนะคะ แล้วก็อันดับที่ 4 นะคะ ก็เป็นชาวญี่ปุ่นนะคะฮิคารุนั่นเองนะคะ สาวน้อยของเราฮิคารุนะคะเป็นคนที่ถือว่ามีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของการเต้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในเพลง Snake เนี่ยหลายๆ คนก็ชื่นชมเธอนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าเมื่อไหร่ที่กล้องจับเธอเนี่ยเธอก็สามารถแสดงเสน่ห์ของเธอเนี่ยออกมาให้เราได้เห็นกันนะคะ ก็เลยได้รับคะแนนโหวตที่สูงพอสมควรนะคะ แล้วก็ได้ไปในอันดับที่ 4 นั่นเองนะคะสำหรับฮิคารุนะคะ ต่อไปอันดับที่ 3 นะคะ ก็คือมาชิโร่นะคะสำหรับมาชิโร่เธอก็มีฉายาว่ามาชิโร่ไร้พ่ายนั่นเองนะคะ ก็คือไม่ว่าเธอเนี่ยจะทำ mission ไหนเนี่ยเธอก็สามารถพาทีมเนี่ยนะคะได้รับคะแนน benefit ไปแบบว่าตลอดเลยนะคะ รวมทั้งเป็น leader ด้วยนะคะ เมื่อไหร่ที่เธอทำหน้าที่ leader เนี่ยเธอก็สามารถทำหน้าที่ได้ดีนะคะ แล้วก็พาทีมเนี่ยไปสู่แบบว่าชัยชนะได้ตลอดเลยนะคะสำหรับมาชิโร่แล้วก็ถ้าพูดถึงมาชิโร่นะคะแฟนๆเนี่ยก็มีการพูดถึงนะคะว่าเธอเนี่ยถ้าแบบว่าติด top 9ได้เดบิวต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเธอเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ถือว่าน่าจะเป็น leader ให้กับวงได้ดีพอสมควรเลยนะคะสำหรับมาชิโร่แล้วก็อันดับที่2นะคะก็คือดายอนนั่นเองนะคะจากเกาหลีนะคะสำหรับดายอนนะคะถ้าพูดถึงตอนแรกๆเลยเนี่ยเธอเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างที่จะอันดับอยู่อันดับน้อยนะคะ อันดับต่ำมากๆเลย แต่ว่ามา EP หลังๆใกล้ final เนี่ยนะคะ อันดับเธอก็เริ่มสูงขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ติดอันดับที่ 2 ไปนะคะสำหรับดายอนนะคะ เธอก็ถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดายอนก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ค่อนข้างมีความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็สามารถทำโชว์อะไรต่างๆออกมาได้ดีนะคะ แล้วก็ได้อันดับที่ 2 ไปนะคะสำหรับดายอน แล้วก็อันดับที่ 1 นะคะ ก็คือผู้แข่งขันชาวจีนนั่นก็คือเสี่ยวถิงนั่นเองนะคะ ได้อันดับที่ 1 ไปในครั้งนี้นะคะ แน่นอนนะคะว่าเสี่ยวถิงเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีเป็นชาวจีนที่ค่อนข้างได้ซีนดีมาตลอดนะคะสำหรับเสี่ยวถิง แล้วก็อันดับที่สูงมากๆเลยนะคะ ก็คืออันดับที่ 1 นะคะ หลายๆ คนก็มองว่าเธอเนี่ยมีความเหมาะสมมากๆกับตำแหน่ง center นะคะ แล้วเราก็จะต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าในรอบ final แล้วก็การประกาศผลว่า 9 คนที่ได้เดบิวต์เนี่ยเสี่ยวถิงนะคะ ยังจะได้รับตำแหน่ง center อยู่หรือเปล่านะคะ แต่ว่าถ้าให้พูดถึงเสี่ยวถิงเนี่ยในเพลง Snake นะคะ หลายๆ คนก็ชื่นชมเธอมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสามารถแสดงเสน่ห์ในด้านของการเต้น แล้วก็แบบว่าการแสดงสีหน้าบนเวทีเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะคะ ก็เหมาะสมสำหรับอันดับที่ 1 ในคะแนนโหวตครั้งนี้ไปนะคะ อันนี้นะคะก็คือ 9 อันดับนะคะที่ถูกประกาศออกมาในครั้งนี้นะคะ ก็มีหลายๆคนนะคะที่น่าจะตรงใจกันอยู่นะคะ เพราะว่าอันนี้นะคะก็เป็นอันดับที่ประกาศมา แต่ว่าก็มีหลายๆคนนะคะที่เหมือนว่าหลุดจาก top 9 ไปในครั้งนี้นะคะ อย่างรุ่ยฉีนะคะ หรือว่าแชฮยอน แล้วก็ไช่ปิงเองนะคะ ที่เป็นหลายๆคนที่ก็มองว่าน่าจะติด top 9 แต่ว่าก็ยังไม่สามารถติด top 9 ในรอบนี้ไปนะคะ ยังไงเราก็จะต้องมาลุ้นกันนะคะว่าในรอบต่อไปเนี่ยใครจะติด top 9 บ้างนะคะ แล้วก็ใครที่จะได้เป็น 9 คนนะคะ ที่จะได้เดบิวต์กับทางรายการนะคะ ยังไงชอบใครก็อย่าลืมโหวตกันด้วยนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็อยากคอมเมนต์พูดคุยเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ